ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลจังหวัดอุบลนะคะแซน รถ
คือดำ
<laughs> อยู่ที่เซ็นทรัลอุบลนะคะ หนูแวะมากินข้าวนะคะ เพราะว่ามาแต่เด็กเมื่อวานมาพักที่นี่นะคะ วันนี้ก็จะ เดินทางไป อำเภอพิบูลนะคะ ก็จะไปพิบูลแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตมากินข้าวก่อน นะคะ มันสูงไป ไปซื้อข้าวตรงนี้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พี่บูลแล้วนะคะ แล้วก็มาแต่ พัทยานะคะ เราไปแวะกินข้าวไปหาเพื่อนมานะคะ พาเพื่อนๆไปเที่ยวเล่นนะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับไปที่บ้านอาจารย์แล้วนะคะ เราจะไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่นะคะ โดยที่ไม่บอกนะคะ ก็สิบอกว่าซื้อของในคาบสินะ ซื้อเหล้านะคะมาเลยนะ เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปกันนะคะ แล้วก็จะซื้อนั่นซื้อนี้ไปด้วยเนาะ เจอกัน ไปไปไป เราจะเดินทางไปที่ พี่บูนนะคะ เราจะไปที่บ้านอาจารย์ แต่ว่าเราก็อาจจะแวะซื้ออะไรก่อนนะคะ เพราะว่าหิวด้วยนะคะ เผื่อหิวตอนดึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ขายของอยู่นะคะ เท่าที่ดูมานะคะ เดี๋ยวจะขับรถแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านอาจารย์แล้วนะคะขับไปเขาเจ้าแต่ว่า นี่รถปะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าสู่บ้านอาจารย์แล้วนะคะ เราจะไปแอบเซอร์ไพรส์คุณแม่นะคะ โอ้ ทำอะไรเนี่ยสร้างบ้าน โอเค เราจะย่องๆไปนะคะทุกคน ไปตรงไป ไปอีกไปยาวๆเลย ถ้ามีลูกค้าเยอะก็ไม่กล้าลงนะจริง เดี๋ยวจะเป็นจอดซะก่อน ไปตรงไปเลย เห็นวัดไหมคะแหละบ้านน้องโฟอยู่แถวๆนั้นแหละค่ะ ไม่ใช่วัดนะคะ ข้างวัดค่ะ อันนี้ตลาดเอ้ยไม่ใช่แม่ฉันมาตลาดเนาะลงรถกัน
แล้วที่ เห็นยังบ้านอยู่ใส่
เธอดูรถสิ
โอ้ยน่ารัก
รถมากแกดูรถ
เว้ยทำไมเธอ
อ่ะอ๋ออันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ช่างแต่ง
อืม
คุณครู ตรงไป
มันก็ขับไปแล้ว
ตรงไป เนี่ยแต่เป็นซอยข้างหน้าเลี้ยวขวาเข้าไป เนี่ยซอยเนี้ยจอดจอดจอดซอยนี้ เราจะถึงหมู่บ้านใส่แมสด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะ เราจะไปจอดแถวนี้ จะไปอย่างเงียบๆ เขาทำอะไรเนี่ย ระวังระวัง ตรงไป บ้านน้องโฟจะอยู่ตรงสี่แยกนะคะ ข้างๆก็จะเป็นวัด จะเป็นตลาดแล้วก็เป็นโรงเรียนนะคะ บ้านน้องโฟเป็นร้านขายของนี่ค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ บ้านสีฟ้านะคะ อุ้ยเห็นจะมองเห็นเราวอเซอร์นี่เราบ้านฉัน อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวไปดูตรงจอดกัน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจอดด้วยค่ะจอดกัน ไปจอดข้างหน้าคุณคุณตรงทางทางโบตรงทางน้ำแข็งคุณโบเราสิเห็นตรงทางน้ำแข็ง
จอดหน้าร้านรถเป็นหยัง
ตรงทางน้ำแข็ง
พอ
เร็วๆไปอีกไปอีกขับไปอีกขับไปอีก ขับไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยจอดนี่ก็ได้มั้ง
กลับรถวะ
ลงไปจอดข้างล่างเดี๋ยววะรู้ว่าได้
ไปจอดหน้าร้านไปแล้วไปลงไปขอหาหมองจอดเองไป
ก็จอดมองนี่มองข้างคือนี่บ่ลงไป ขับไปไหม เฮ้ยใจเต้น ไพ่สิชื่อไงวะแซน
ไปแจ้งดีเอง
แป๊บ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 
เดี๋ยวเขาลงไปตาม
นี่มองที่มันเป็นเทิร์นคือนี่ให้มาตรงนี้จอดตรงนี้นะ เออระวังรถดูด้วย
โอ้ยเนี่ยพี่อยู่ข้างวัด
อืม
ข้างวัดข้างโรงเรียน
ขางเมียม
มันขายของดีเด้
ขางเมียม ขางเมียมพอ
เออ ก็คือจอดข้างหน้าเลยเออจอดนี่ก็ได้ปะ
เอามา
จอดนี่ก็ได้เขาไปจอดเลย แล้วเนี่ยกล่องวงจรแล้วกล่องวงจรตั้งหลายตัว เดี๋ยวไปใส่หมวกกัน
เราเห็นตั้งแต่กระจกแล้วก็
เออ
หนีมันหนีเอาเขาไว้
ทางมัน ยางมันผมมีใครวะ ยางมันผมมีสีม่วง
นั่นหมอแม่
บอคุณแม่ญี่ปุ่น ลงไปพร้อมกันไหมแฟนแฟนกับบัวลงไปพร้อมกัน
แม่ลงไปก่อน ไปโนด
หนูถ้าไปลงซื้อของกันไปหนูทำเป็นลงซื้อของดีนะ
อืม เราเห็นเนื้อแล้ว
ไปร้านนั้นก่อน ไปร้านนั้นก่อน
หันแล้วเห็นเหรอ
ไปไปเราพี่จอยบอก
เห็นเห็น
ไหนแม่หลังไหน
เอ้ยไปร้านนั้นก่อนเธอลงไปหลังก่อนทำทางยังลงไปก่อน
โอ้เธอถามชนะ
ว่าแม่เราไปบอกแม่เธอเหรอบอก
เดี๋ยวฉันตามไปไปเซ่สู้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เราเห็นแล้ว
สวัสดีค่ะ
นึกว่ามันไป
เออซื้อของหน่อยค่ะให้เขาร้านอยู่เหรอ
สวัสดีครับ
ให้เขาร้านอยู่เหรอ
ดีค่ะ
เอ้ามาขอร้านกันเลยได้ไหม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยดีใจเลย
อะไร ไม่กระส่งซิกเลยเนาะ อืม
ขอไปร้านกันด้วย
มาซื้อหยังคะ คนสวยมาหอดนี่มาซื้อหยังคะมาไกลปานนี่อืม
เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์น้องเค้กนะคะ ฉีดแล้ว ฉีดกันแล้ว
มันบ่อยู่นี่เลยมันอยู่ห้องคุณมั้ง
ไปเปิดไอ้เนี้ยไป
นี่ไปทางนี้
ไปเคาะประตูให้ที่ลานเร็วๆ เจ๊ สวัสดีค่ะ เอามาเออ
ยังเกิโอ้ย
มึงกอดก็ได้ กูว่าไกลก็ได้วะ
เอามาสีสักอัน
ฉีดแล้วฉีดมาจะลงรถเหรอ อ่ะฉีดดีก็ได้ ฉีดแล้วกินแล้ว
มากับไผ
ห้าผู้เดียว เอาก่อนนะโอ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคนค่ะ ไม่มีใครจำได้เลยอ่ะ คืออะไร โอ้ยหาย แค่ปากคนเห็นแอบมาเลยเนี่ย
ไปหามาเหรอ
หายแล้ว
อีหมาหัวบ่
กอดหอมหอมหอมแก้ว โอ้ย ไอ้เค้กไปใส่
นั่นอยู่ นี่ของ
เราจะไปหาเค้ก
มานอนอยู่
พี่จอย
เบิ่นแล้ว
กลัวแล้ว โอ้ย ปาด สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่แท็กซี่นะคะ
กูว่าเลย
ตามก็คือดำแท้ มานี่มาหวัดดีพี่ก่อนเร็วๆ
อ๋อหากันบ่อย
ตอนนี้ป้าดเพิ่งเคสีผมมาค่ะมา ออกมา ออกมาหวัดดีพี่ก่อน
อ๋อหากันบ่อย
ตอนนี้
ปีมกู
หวัดดีพี่
เอ้ย อะไร
มาเบิ่งเด็กคอเวอร์กูหวัดดีพี่
ไปเล่นห้องที่ละกันก็ได้
เออ
เล่นนู่น
ห้องกับพี่จอย
เดี๋ยวแม่จะ
ยังบ้านก็ได้แม่ โอ
ลงทุนค่าน้ำมันพันหนึ่งคนเออก็สิ
้ <laughs>
ก็สิมาหอด
เจ๊จอยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วนะคะทุกคน ขอเช็ดกล้องแป๊บนึงนะคะ ลืมเช็ดกล้องค่ะ โอเค อยู่กับเจ๊จอยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้ว วันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็มาแวะกินข้าวที่บ้านนะคะ เหมือนเดิม พิซซ่า แล้วก็เฟรนช์ฟรายวันนี้ทำอะไรให้กินนะ
ปน
ปุ่น กินว่าเป็น
ปน
<laughs>
ปนกับแก่
ผัดกะเพรา แล้วก็อะไรนะ แกงยังแกงเห็ด แกงแปงแกงเห็ดปวก อันนี้ก็จะเอากินบนรถนะคะ สั่งได้ที่
เอาไปกินหน้าบ้านไหมอันนี้แต่กันเอาไปกินรอด
สั่งได้ สั่งได้นะคะที่เจจอยนะคะใครอยากกินพิซซ่านะคะ
บ่ไปส่งเด้อ
ส่งฟรี หล่อส่งฟรีค่ะ
อย่ากินมากินอยู่บ้านเด้อ
นี่อะไรอ่ะ โอ้เห็ด เสียงอหย่างเขาทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องแห้งเลยบ้าน
ดี
อ่าฮะ ไปเข้ามาไปกินข้าว
เออ
ปาดเลย ตัดเลย
อุ้ยฝนตกน้ำทางตายแล้ว
บรรยากาศดี
เนย
ขี่รถบ่ฮ้อน
เบิ่งทางก็บ่ได้
แต่ขอโทษที่ที่รับใน
อุ้ยเละมากเลย ยังไม่แห้ง ดูเอาใส่เลยเขา ยังไม่แห้งเลยเดียว
บ่กรอบเป็นสิบ่แป้งให้ของเธอนี่ล่ะ
เละค่ะ มันก็ปกติไหม
ปกติ
เข้าไปตอนไหน
ขาหอนอยู่ลงเนาะ ตลาด
อยู่ ไม่ตื่น โอกาสหน้าสิมาใหม่โอกาสสิมาใหม่ เพราะว่าต่างคนต่างมีงานเฮ็ดงานนำนะ จริง พักงานเลย โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ไปกินหน้าบ้านเหรอ
เออกินหน้าบ้าน
สวยเหมือนคนทำเลย ชื่อไฮไลท์แท้บ่กินหลายเลย ไป ไปเสิร์ฟหน้าบ้านค่ะทุกคน
มึงโทรแล้วเหรอ
ไปไปเสิร์ฟหน้าบ้านกัน ไปไปนั่งรอกินข้าวมา
โทรแล้ว
พวกอะไรอ่ะ
มามา
โอเค
รอมัน
ประธานคะ
แต่วันกูลง
พิซซ่ามาส่งแล้วค่ะ
มันบอกว่าแจ้งเพื่อน
ประธานคะ
อันนี้แล้วเพื่อนก็
ประธาน ประธานไม่สนใจเลย
เพื่อนก็ดีใจ
กินกินใครทำเอง
พี่จอยทำเอง
พี่ฟูดพี่จอยทำไว้รอแล้ว
แถวมากเลย
ฮะ
นี่เป็นแม่น้องโฟเองนะคะทุกคน กลัวจำไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่ได้ถ่ายนานเนาะ อันนี้แม่กำลังทำ
เย็บกางเกงให้ค่ะ
<laughs> ยูนิคอร์นค่ะหนูทำยูนิคอร์นขาดแม่ก็ต้องเย็บค่ะ กางเกงตัวโปรดนะคะ อันนี้พ่อไม่อยู่พ่อไปไปไหน
ไปตกปลาอีกแล้ว ไปจับปลาอีกแล้ว
ไปเช้า ไปหาปลานะคะมือสองแล้วถ่ายกินข้าวอยู่แต่ว่า เกิดสาย
หาบ่ไหวลูกสาวนั่นมาหลาย
อันนี้ก็จะเป็นน้องน้องสาวน้องเค้กนะคะ ใครที่ถามหาน้องเค้กก็นี่แหละค่ะ โตแล้วนะคะ ใหญ่แล้วนะคะ ปอไหนแล้วลูก
มสาม
มสามแต่ว่าหน้าไปมหกแล้วนะคะ
บันเทิงแหละ
ค่ะ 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 เราจะรอกินข้าวกัน